มันมันพูดอะไรวะ
กูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมันเหมือนบินขับไล่ศัตรูอยู่อ่ะ
เฮ้ยมึงจะพูดมึงก็จอดก่อนดิ
<laughs> เออพูดคำจอดคำได้ปะ แต่ที่แต่มันบิดร้อยยี่สิบนะเว้ยแบบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันจอดจริงไง
<laughs>
กูจะรอคุยได้ไอ้เหี้ยทางมันโล่ง เมื่อวันก่อนกูไอ้นี่ไงเมื่อวันไหนวะไอ้เหี้ย
อื ม
เอา
เช้าวันพุธตีสี่กูออกมาไอ้สัสแม่งถนนมันโล่งเลยมีแต่รถสิบล้อพวกประกบข้างกูเลยอะแบบล้อกูพลาดอะพลาดนิดเดียวคือแงะล้อหากูเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้มึงตอนนี้มึงบิดเท่าไหร่เนี่ย
กูบิดร้อยเดียว
เฮ้ยรถมึงมีแค่นั้นเหรอ
แค่นั้นเองเหรอ
<laughs>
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 เอ้ยแต่ร้อยเดียวลงไม่ลงไม่ค่อยเข้านะ
แพงเลยมึง เออลมไม่ให้เข้าเลย
หมวกกันน็อกมันปิดไง
อ๋อก็คือถ้าถ้าถ้ามึงล้มไปกูก็ไม่ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ถ้าถ้ามึง
กูได้ยินมึงแบบปกติเลย
เออไม่แต่ถ้ามึงล้มไปกูก็ไม่รู้ใช่ปะ
ฮะ
ถ้ามึงล้มไปกูก็ไม่รู้ใช่ไหม
กูกูจะลดไมค์มึงยังไงแล้วเพื่อนกูขับรถอยู่
ฮะ เฮียแล้ว รถใหม่เฮียอะไรมัน
อ้าวเมื่อกี้ว่าไงนะ
เปล่าเปล่า
เฮ้ยเฮียจะเข้าเขตแล้วจะเข้าเขตไอ้ชลบุรีนะ
เฮ้ย ชลบุรีโฟ ชลบุรีโฟมีใครบ้าง
ยังโอม
โอ้
มายาลาบ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
ใครวะ
อ๋อไอสัตว์ชมึงอยู่ชลบุรีนะเนี่ย
อ๋อเหรอกูไม่รู้อะกูกูอยู่ระยอง
เอาเหรออ๋อกูขอโทษระยองโฟมี
เออไม่เป็นไรกูยังแยกไม่ออกเลยไอ้เหี้ยอำเภอกูแม่งระยองหรือชลบุรีวะแม่งอยู่ใกล้กันเลย
แล้วมึงกินข้าวอย่างเนี้ย
เรียบร้อยแล้ว
กินอะไรวะ
กะเพราแคมป์
กับอ่ะฮะ
<laughs> มันเป็นร้านกะเพราเว้ยไอ้เหี้ยแต่มันแบบว่าทำ feel แบบแคมป์อะ
อ๋อ
แบบเก้าอี้เก้าอี้แคมป์เอ้ยเหี้ยกูว่า feel มันดีเว้ย
ร้านเจมห้าร้อยเหรอ
เออวะเออจะใช่วะกูว่าแหละไอ้เหี้ยทำไมแม่งยิ้มกันทั้งร้านเลย
ทำไมวะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่ใบกะเพรา
แล้วมึงจอดทำไมเนี่ย
<laughs> เยิ้มเยิ้มไฟแดง
อ๋อเฮียเยอะเนาะ
เออเยอะจริงถ้าเป็นแต่ก่อนนะโห
ไม่มีเลย
ไฟแดงก็เหมือนแบบไฟเขียวของกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็ลา
เยอะ เยอะ
โหดจังวะไอ้สัตว์คนเนี้ย
สิบแปดกิโลเมตรพ่อไงเหี้ยแม่เย็ดไกลยังวะ
ไปขับรถไปมึงอะ